10 ปัญหาที่นักแคสเกมมักจะเจอบ่อย ปัญหาที่ 1 พัดลม ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมวันนี้จะมาแคสเกมนี้นะครับก็เป็นเกมแรกเลยนะครับผมที่มาแคสนะครับก็เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันก่อนนะครับเริ่มจากการตัดต้นไม้นะครับ บ่นเหี้ยอะไรสัตว์ 2 ไมค์ช็อต ไอเหี้ยเอ้ยมึงไปซื้อไมค์ใหม่เหอะไอสัตว์ 3 เสียงรบกวน โอเคครับวันนี้ก็อยู่ในเกมInsurgency นะครับวันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับก็ เฮ้ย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 เสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอัดเกมอยู่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเสียงรบกวนมึงโอ้โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 กูบินไอ้สัตว์ 4 แม่ ไม่มีคลิปเสียงเพราะว่าแม่ผมไม่บ่น 5 เสียงรถกับข้าว โอเครอบนี้เราไปปิดพัดลมมาแล้วตอนนี้ไม่มีเสียงรบกวนแล้วโอเคเรามาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ
กับข้าวสดสดแล้วกับข้าวแบบลูกสนานนะครับกับข้าว
โอ้ยกูเหนื่อยใจจริงจะมาขายอะไรตอนนี้วะเนี่ยเวลาอื่นมีให้ขายไม่ขาย โอ้ เวรกรรม 6 เด็กแว้น โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft โอ้ยไอสัตว์มึงจะขับเสียงดังอะไรนักหนาท่อขับเบาๆไม่เป็นยังไงวะไอ้เหี้ยจะแคสเกมเนี่ยไอสัตว์มึงจะอะไรนักหนาวะไอ้ 7 ฝนตก โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะฮะก็หลายๆคนนะครับที่แคสเกมนะครับก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับฝนตกนะครับผมก็ซึ่งมันน่ารำคาญมากๆเลยนะครับเวลาแคสเกมนะครับผมก็ แบบ คนดูก็จะเบื่อเรานะครับเพราะว่าเสียงฝนแม่งเข้ามารบกวนเวลาเราพูดแม่งก็จะบังไปประมาณ 20% นะครับก็วันนี้วิธีการแก้นะครับง่ายๆครับกด ESC นะครับผมกด Option นะครับแล้วก็มาตรง Music นะครับก็ปรับ Weather เนี่ยฮะให้เป็น 0% นะครับให้เป็น Off ไปเลยนะครับโอเคนะทีนี้เราก็จะแก้ปัญหาฝนตกได้แล้วนะครับทีนี้นักแคสเกมทุกคนก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับฝนตกเวลาแคสเกมนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกวันนี้ก็คือว่าฝนตกเนี่ยคือกูหมายถึงฝนตกในชีวิตจริงนะครับไม่ใช่ฝนตกในเกม8ไม่มีคอมส่วนตัว
เออ มันไม่ได้เติมเลยนะเว้ยบัตรอ่ะ
จริงเหรอ
จริงสิ
จริงเนี่ย
มึงก็กวนตีนเหลือเกินนะ มา everybody marble เลยอะมา
ไอ้เจ้าจะเฮ้ย
เล่น จะเล่นนะ
จะเล่น
เออ
ได้เปล่า
กูจะเล่นเนี่ย
ไอ้ มึงก็รู้
มา
มึงไม่รู้เหรอต้นตาลเล่นไม่ได้คอมมันกากอ่ะ
หรือจะพีบีก็ได้เอ้ยก็ได้
เนี่ยกูขอบอกเลยคอมต้นตาลแม่งกากไอ้เหี้ย
ทีวีไม่อยากเล่นเลยเนี่ย ออนมาคอน
เฮ้ยไอ้เหี้ย9ลืมเปิดไมค์ โอเคในที่สุดก็อัด GTA 5 เสร็จแล้วแม่ง ไอ้เหี้ย เอา ไอ้สัตว์ลืมเปิดไมค์10 not responding โอเคในที่สุดก็ตัดต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป render ดีกว่า เนี่ย render ดิ เดี๋ยวนึงทำไมมันค้างวะเฮ้ยเดี๋ยวจะแชร์เว้ยเฮ้ย production เฮ้ย render ไม่ได้เอาเฮ้ยเอาโอ้โหอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ย what เอาชิป โอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับใครที่อยากดูคลิปเก่าๆนะครับเชิญคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็มีวิดีโอเยอะแยะเลยนะครับอย่าลืมไปชมกันนะครับผมบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe นะครับบ๊ายบาย